รับสมัครแข่งขันการ์ดออนไลน์นะครับประจำเดือนมิถุนาคม 2565 นะครับ ก็มี 3 รายการเหมือนเดิมนะครับ ทั้งการ์ดภาษาไทยและการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประกาศ การ์ดภาษาไทยกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ ระหว่างดูคลิปนี้นะครับ อยากให้กด pause ไว้ก่อนนะฮะแล้วก็กดลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับ เข้ามาจอยเซิร์ฟเวอร์ Discord นะครับ จะได้เห็นลิงก์สมัครนะครับผม เวลาเข้ามานะครับ แต่ละคนจะเข้ามาอยู่ในช่อง ห้อง Welcome นะครับ ให้กดมาที่กดรับยศเพื่อเล่นนะครับ จะอยู่ในห้องนี้นะครับผม พอกดมาห้องนี้ปุ๊บนะฮะ ให้มาคลิกตรงนี้ครับ Fighter Card Game นะครับ ก็จะเห็นห้องต่างๆนะทั้งหมดที่อยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ประกาศจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประกาศแข่งขันนะครับผม จะอยู่หน้านี้ปึ้ง แต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจอะไรเนี่ย สามารถแชทถามคนอื่นได้ที่ ช่องแชทโลกตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปห้องประกาศแข่งขันนะครับ มาที่การบัดดี้ไฟภาษาไทยนะครับไอ้ วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนะครับ 2565 กติกาพิเศษนะครับ จัดเด็กนะครับใส่การ์ดซ้ำกันได้ ไม่เกินนะครับ แบบละ 2 ใบนะครับ การ์ดซ้ำกันก็หมายถึง การ์ดที่มีชื่อเดียวกันนะครับผม เช่น การ์ดลอตเวอร์ชื่อเหมือนกันก็ใส่ได้ไม่เกิน 2 ใบ โล่มังกรเขียว ใส่ซ้ำกันได้ไม่เกิน 2 ใบ รอยัลที ใส่ซ้ำกันได้ไม่เกิน 2 ใบนะครับ ก็คือการ์ดทุกแบบนะครับ ใส่ซ้ำกันได้ไม่เกิน 2 ใบ ใครที่อยากจะลองกติกาแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ เผื่อว่าในอนาคตการ์ดเก่งๆของเราที่ใส่แบบละ 4 เนี่ย มันถูก limit หรือถูกแบนนะครับ เหลือแบบละ 2 ใบเนี่ย เราจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเค ต่อไป การ์ดไฟแวนการ์ดภาค V ภาษาไทยนะครับ แข่งวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนะครับ ก็กติกาพิเศษเหมือนกัน เราจะเอาการ์ดในอนาคตมาให้น้องๆนะครับ ได้เล่นก่อนใครเลยนะครับ สามารถใช้กิฟต์2ได้นะครับ กิฟต์2ก็คือกิฟต์ที่มันเป็นแนวนอนนะ แต่ว่ายังไม่เข้าไทยใช่ไหม น้องๆสามารถเอากิฟต์1นี่แหละ มาวางนอนได้นะครับ แทนกิฟต์2นะครับผม ก็ตามนี้เลยเลือกใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิฟต์1กิฟต์2ตามสถานการณ์ที่น้องๆอยากใช้ได้เลยนะครับผม กติกาอนาคตอย่างนี้นี่ ไม่มีที่ไหนนะครับ ที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับณตอนนี้ ก็วันที่ 26 นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ แข่งกันได้ และส่วนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นการ์ดไฟท์แวนการ์ดภาค D นะครับ แบบจัดอันดับ ranking เหมือนเดิมนะครับ แข่งวันที่ 27 ถึง 29 นะครับ มิถุนายนนะครับ กติกาเหมือนเดิมนะครับ แข่งแบบพบกันหมดนะครับ เฉลี่ยแข่งวันละ 5 เกมนะครับผม แล้วก็ทุกรายการนะครับ ทุกรายการแข่งขันนะครับ ก็จะ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 25 นาทีนะครับผม ก็รอบที่ 1 ก็จะหมดเวลาทุ่ม 25 รอบ 2 หมดเวลาทุ่ม 55 รอบ 3 หมดเวลา 2 ทุ่ม 25 และรอบ 4 หมดเวลา 2 ทุ่ม 55 นะครับ ซึ่งก่อนแข่งขันก็จะมีตารางมาให้อยู่แล้วนะครับ ว่าแต่ละคนได้คู่กับใครอะไรยังไง ซึ่งตารางนั้นจะอยู่ในห้องจับคู่แข่งขันนะครับ พี่ท็อปจะโพสต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้ตัวอย่างนะครับ นี่อย่างแข่งขันแวนวีนะก็จะบอกเลยว่า อย่างเช่นรอบที่ 1 เนี่ย มีเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 25 นะครับ ระบุวันให้ด้วยนะครับ สนามที่ 1 เนี่ย ใครเจอกับใครนะครับ สมมุตินะครับเรารู้แล้วว่าสนามที่ 1 เราอยู่กับใครเราก็ ไปกดเข้าสนามที่ 1 ได้เลยนะครับผม นี่กดเข้าสนามที่ 1 มารออย่างนี้นะครับ รอนะครับ 5 นาทีนะฮะ ถ้าหากว่าคู่แข่งเนี่ย ไม่อยู่ในสภาพพร้อมแข่งนะครับภายใน 5 นาที หลังจากเริ่มเราก็แจ้งชนะได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีลิงก์แจ้งผลอยู่นะครับผม นี่ ลิงก์แจ้งผลก็พี่ท็อปจะโพสต์ให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ใช้ลิงก์แจ้งผลอัปเดตล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมีแจ้ง ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค กติกาอื่นๆนะครับผม อย่างเริ่มจาก buddyfight เลยนะ buddyfight เนี่ย แข่งแบบ Best of 3 นะครับผม 2 ใน 3 นั่นแหละนะครับ แข่งแบบ switch round 4 รอบ จากนั้นหาคนที่ได้ 4 win นะครับ มาแข่งรอบชิงชนะเลิศนะ หากว่าหมดเวลาก่อนทำยังไงนะครับ วิธีวัดผลก็คือ ใครแต้ม win นำก่อนก็ชนะไปเลยนะครับ สมมติแข่ง 2 ใน 3 ใช่ไหม แล้วก็สกอร์เรา 1-0 เนี่ย คนที่ได้ 1 ก่อนก็ชนะไปเลยนะครับ แต่หากสกอร์เท่ากันนะครับ 0-0 หรืออาจจะ 1-1 นะฮะ 1 เท่านะครับ ก็ ให้ นับพลังชีวิตนะครับ ณ ขณะนั้นนะครับ ตอนที่เกมยังไม่จบนะครับ ใครพลังชีวิตเยอะกว่าก็ชนะไปเลย แต่ถ้าด้านพลังชีวิตเท่ากันอีกก็นับกองการ์ดครับ ใครเหลือเยอะสุดก็ชนะนะครับ ส่วนแวนการ์ดภาค V นะครับ แข่งแบบ Best of One นะครับผม switch round 4 รอบเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าหมดเวลาให้นับ damage zone นะครับ แต่ ถ้า damage zone ยังเท่ากันอยู่นะครับ ให้เปิด top deck นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอ heal trigger นะครับ ใครเจอ heal trigger ก่อนก็ชนะไปเลยนะครับ ถือว่าได้ heal damage แล้วก็ damage ก็จะน้อยกว่าอีกฝั่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใคร heal หมดกองแล้วหรือ heal อยู่บนมือนะครับ ก็ แพ้ไปนะครับผม แวน D ก็เช่นกันนะครับ ก็ switch round นะครับ ซึ่งจำนวนรอบนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องแข่งกันพบกันหมดนะครับ ต่ำๆก็ประมาณ 10 รอบ 11 12 รอบประมาณนี้แหละ ถ้าหากว่าหมดเวลาเหมือนเดิมนะครับ นับ damage zone นะครับ หาก damage zone ยังเท่ากันอีกก็เปิด top กองจนกว่าจะเจอ heal trigger นะครับ คำว่าหมดเวลาเนี่ยเป็นยังไงนะ หมดเวลาก็คือสมมติครบ 25 นาที ให้ทุกคนวางการ์ดได้เลยนะครับ ไม่สามารถสั่งโจมตีต่อได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะครับ ถ้าหากว่าเหลือ 30 วินาทีก่อนที่ จะหมดเวลาแนะนำให้ไม่ต้องรำนะ ไม่ต้องรำการ์ดนะถ้าหากว่าอยู่ใน main phase แนะนำให้เข้า Battle Phase เลยนะครับผม สั่งโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับ สั่งโจมตีอย่างเดียวนะ ก็บังคับโจมตีให้หมดรอบนะครับผม นะเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายจะมาถ่วงเวลาไม่ได้เลย ก็ เดี๋ยวพี่ท็อปจะเข้าไปแล้วกัน ถ้าหากว่าหมดเวลานะครับ จะเข้าไปช่วยตัดสินนะครับว่าจะสามารถโจมตีต่อได้ไหมนะครับ หรือว่า รำ skill ได้อีกนานแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ใน battle แล้วก็หมดเวลานะครับ ก็จะไม่อนุญาตให้รำ skill หรือใช้ skill อะไรที่มันนานๆแล้วนะครับ ก็ จะให้สั่งตีได้เลยนะครับ ให้สั่งตีได้เลย โอเค ก็เท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ บัดดี้ไฟภาษาไทยนะครับ วันเสาร์ที่ 25 นะครับ แวนวีวันอาทิตย์ที่ 26 นะครับ แล้วก็ แวนดีนะครับ ภาษาญี่ปุ่น วันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ 27 28 29 นะครับผม โอเค ใครพร้อมแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะนี่จะมีลิงก์ใน Discord ตรงนี้นะครับ ลิงก์ไปสมัครแข่งขัน กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ กดมา ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับผม ปึ๊บ หน้า Google Chrome นะครับไม่ใช่ Google Chrome ขอไปครับ Google Form นะครับ ในการกรอกใบสมัครต่างๆนะ ย้ำนะครับ ดูเดือนด้วยนะครับว่า หัวข้อข้างบนนะครับ เป็นเดือนมิถุนายนหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยมันจะมีลิงก์เก่าๆของทุกเดือนซึ่งพี่ท็อปก็เปิดรับสมัครทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ต้องดูด้วยนะ บางทีนี่ไปสมัครเดือนอื่นเนี่ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ ทางที่ดีสมัครเสร็จปุ๊บ ทัก inbox มาถามพี่ท็อปได้นะครับ ทางแฟนเพจ RZIM Card Capital ว่าผมชื่อนี้ชื่อนี้สมัครเสร็จแล้วหรือยังนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับเปิด คำอธิบายกฎการแข่งขันนะครับ ก็มีให้อ่านตรงนี้นะครับ สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับนี่ คำอธิบายต่างๆนะครับ ก็อธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันก็มาอ่านตรงนี้ได้อีกที ตัวอย่างมุมกล้องที่บังคับใช้นะครับ แนะนำให้เห็นครึ่งตัวนะเห็นหน้าคนก็ยิ่งดีนะครับผม จะได้แบบเห็นสีหน้ากัน จะได้เหมือนกับว่าเราเล่นต่อหน้ากันนะครับนี่คือตัว นะครับ ตัวกองการ์ดนะครับ ไม่เห็นเทคไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เห็นโดยรวมก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากรู้เทคหรือว่าอยากเห็นใบอะไรชัดๆ ก็บอก อีกฝั่งนะครับ ผมขอดูการ์ดใบนั้นหน่อยนะครับ เช่น แบบนี้นี่ นี่ขอดูการ์ดหน่อยเห็นไหมก็จะแบบ เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการ์ดใบไหนใบอะไรนะครับผม ก็ให้ดูกันอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ให้เป็นครึ่งกองนะครับแล้วก็ถ่ายมุมนี้เท่านั้นนะจะเป็นมุมข้างหรืออะไรก็ได้ แต่ว่า ตัวกล้องจะต้องอยู่เนี่ยอันนี้พี่ท็อปชี้ มุมกล้องจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ มุมกล้องห้ามอยู่ตรงนี้นะห้ามอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ สมมุติอันนี้เป็นกล้องเนี่ยจะตั้งกล้องมือถืออยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยกล้องมือถือจะต้อง ถ่ายมาจาก ทางด้านหน้าเรา ให้เห็นแบบครึ่งตัวอย่างนี้นะครับ เท่านั้นนะพยายามปรับมุมกล้องนะครับใครไม่มีขาตั้งกล้องเนี่ยแนะนำให้รีบไปหาซื้อนะเซเว่นนะครับร้าน20 บาทนะครับแถวบ้านนะน่าจะมีนะฮะ หรือสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็วัน 1-2 วันถึงนะครับผม โอเคมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมี รายการแข่งขันการ์ดเกมที่ให้เราเลือกนะครับเราก็ติ๊กได้เลยนะครับว่าจะเลือกการ์ดเกมอะไรนะฮะ แวนการ์ดก็เลือกอันนี้ บัดดี้ไฟท์ก็เลือกอันนี้แวนดีก็เลือกอันนี้นะครับ ก่อนที่จะติ๊กนะครับดูดีๆนะครับว่าเราเลือก การ์ดชนิดไหนไปนะครับผม ตรงนี้ก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของเราได้เลยนะครับชื่ออะไรก็ใส่ไปได้เลย ตามบัตรประชาชนนะครับตามบัตรประชาชนชื่อเล่นนะครับก็ชื่อท็อป อายุนะครับผมอายุ31 ปีแล้วชื่อ Discord นะ ก็ใส่ ใส่ตามความเป็นจริงนะครับ ชื่อ Discord ตรงนี้ห้ามเปลี่ยนนะครับ ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดเลยชื่อ Discord ห้ามเปลี่ยนระหว่างแข่งนะครับเพราะน้องๆสมัครเข้ามาแล้วนะครับ พี่ท็อปก็จะ add ยศนะครับ add ยศนักแข่ง e-sport ให้แต่ละคนนะครับที่เข้ามาแข่งนะครับ ซึ่งน้องๆต้องเข้า Discord ก่อนนะ ไม่งั้นพี่ท็อปไม่สามารถ add ยศให้ได้นะ clan หรือ deck ที่เล่นนะครับผม deck ที่เล่นก็ อะไร Dragon World นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ หรือว่า clan อะไรมุราคุโมะ ตามนั้นนะฮะ ใส่แค่ deck เดียวนะครับ ใส่แค่ deck เดียว ถ้าแข่งแวนการ์ดก็มุราคุโมะ แต่เมื่อกี้เราเลือกอะไรนะ เราเลือกบัดดี้ไฟใช่ไหมเลือกบัดดี้ไฟก็ต้องใส่ บัดดี้ไฟดราก้อนเวิร์นะครับ clan เวอร์ที่เล่นได้ที่สุดนะ เบอร์ติดต่อนะครับก็ใส่ไปนะครับ10หลักนะครับ ใส่ไป10หลักนะ08อะไรก็ว่าไปนะฮะ ค่าสมัครนะครับมีให้เลือก3แพ็กเกจนะครับผม มีให้เลือก3แพ็กเกจปุ๊บ นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัคร50บาท30บาทนะครับหรือแข่งฟรีแบบไม่เอารางวัลก็ได้นะครับได้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่หมายไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าแข่งฟรีเนี่ยจะมาเปลี่ยนทีหลังไม่ได้นะครับสมมติแข่งฟรีแล้วแบบเป็นแชมป์พี่ครับผมเปลี่ยนใจขอเอารางวัลได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้30 บาทก็ถึงนะครับก็ส่งเป็นจดหมายนะเป็น2จดหมายนะอาจจะถึงช้านิดนึงแล้วก็ไม่มีเลขติดตามนะครับ ก็ขอให้น้องๆใส่ที่อยู่ที่มันถึงบ้านได้นะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยย้ำนะครับที่บ้านต้องมีตู้จดหมายนะครับให้ไปรษณีย์เขาเอาจดหมายไปหย่อนได้นะส่วนถ้าค่าสมัคร50 บาทก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าถึงแน่นอนนะครับมี เลขพัสดุนะครับติดตาม โอเค ก็ แข่งฟรีนะครับแข่งฟรีไม่รับของรางวัลก็ แค่นี้ จากนั้นก็อัพมุมกล้องของตัวเองก็เรียบร้อยนะแต่ถ้าหากว่า ไม่แข่งฟรีล่ะ ค่าสมัคร30 บาทนะไม่มีเลขแท็กนะครับผม ส่วนใหญ่ก็50 บาทนั่นแหละ บางคนเนี่ยปั๊บ สมัครไป50 บาทตรงนี้ก็เลือกวิธีการชำระนะครับจะ ชำระผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ธนาคารนะครับโอนธนาคาร SCB นะไทยพาณิชย์นะครับ True Wallet นะครับผมหรือว่า Shopee Pay แล้วแต่ว่าเงินในกระเป๋าของน้องๆอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ถ้าใครจะจ่ายเงินสดก็มาจ่ายที่ร้านได้เลยนะครับเดินทางไปที่ร้านมาจ่ายเงินสดได้นะไม่ว่ากัน โอเค แต่ถ้าให้ดีโอนดีกว่าครับจะได้มีหลักฐานเช็คได้ด้วยนะครับผมโอเค สมมติเป็น True Wallet แล้วกัน True Wallet อ่ะ ทำไมติ๊กไม่ได้อ่ะ อ้าว form error สงสัย net error นะฮะติ๊กไม่ได้อ่ะ กด refresh สักหนึ่งที จบถัดไปอ่ะติ๊กได้ยังติ๊กได้แล้วนะฮะ โอเค วันเดือนปีที่โอนนะวันนี้วันที่อะไหรอ่ะ20 20ทำไมใส่20ไม่ได้อ่ะ today อ่ะกด today นะจะง่ายสุดนะฮะกด today อ๋อ ข้างหน้าสุดมันเป็นเดือนนะครับ ตรงกลางถึงจะเป็นวันที่แม่ไม่น่ากดไม่ได้เวลานี้เวลาอะไรตี 3นะ อัดคลิปดึกมากนะครับอัดคลิปดึกมากนะ เพราะช่วงนี้ เลี้ยงเด็กนะครับเลี้ยงเด็กน้อยนะครับผม <laughs> คุณพ่อลูกอ่อนนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาสักเท่าไหร่อันนี้ก็หลักฐานการโอนนะครับหลักฐานการโอน ก็โอนไปนะครับ โอนไป สมมตินะฮะสมมติ หลักฐานการโอนก็ใส่ไป ที่อยู่นะที่อยู่ใส่ให้ครบนะใส่ชื่อจริงด้วยนะครับผมใส่ชื่อจริง ชื่อจริง นามสกุล ก็บ้านเลขที่99หมู่9ตำบล9อำเภอ99นะฮะ จังหวัด999เลขไปรษณีย์99999นะฮะ แล้วก็เบอร์โทร 0899999999ตามนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับรบกวนใส่ ที่อยู่ให้ครบนะครับถ้าว่าเป็นกรุงเทพใช่ไหมก็เป็นแขวงนะใส่แขวงใส่เขตให้เรียบร้อยนะฮะ ถัดไป เน็ตช้า พอกดถัดไปก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะอัปโหลดมุมกล้องของตัวเองนะครับผม อัปโหลดมุมกล้องของตัวเองอ่ะ ปั๊บ แล้วก็กดส่งนะ แทม ตอนนี้อย่าเพิ่งปิดนะครับระหว่างมันโหลดนะพอเสร็จแล้วก็จะถึงหน้านี้นะครับเป็นอันเสร็จนะมันจะขึ้นว่าส่งคำตอบเพิ่มนะส่งคำตอบเพิ่มนี่ก็ใช้ในกรณีที่เราจะสมัครรายการอื่นเพิ่มนะก็กดคลิกได้เลย กดส่งคำตอบเพิ่ม ปึ๊ก มันก็จะล้างฟอร์มให้เราใหม่หมดนะ ล้างฟอร์มใหม่หมด ก็ สามารถเลือก เมื่อกี้ buddyfight เนาะแข่งแวนดีนะครับผมก็ใส่ รายละเอียดไปนั่นแหละนะครับ ใส่รายละเอียดไปชื่อนามสกุลนะครับชื่อเล่นนะครับ อายุต่างๆนะ ใส่ไปเหมือนเดิมนะก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม กลับมาที่ Discord นะครับผม หลังจากสมัครเสร็จแล้วนะให้น้องๆนะครับเข้า Discord มานะฮะเพราะว่าเราจะจัดแข่งขันกันในนี้จริงๆนะครับผม ห้อง Discord ต่างๆก็ประมาณนี้เลยมีสนาม16 สนามนะครับให้เราได้ เลือกเล่นนะครับ16 สนามนะ สรุปอีกครั้งนะครับบัดดี้วันที่25นะครับผม แวนVวันที่26นะแล้วก็ แวนDนะครับวันที่27ถึงวันที่29นะครับผมโอเคนะ สนามนี่ก็เข้าไปได้เลยนะ อันนี้ก็จะ เป็นโพสต์รางวัล แข่งของเดือนก่อนๆนะครับ ก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ห้องจับคู่อยู่ห้องนี้นะครับ ก็จะจับคู่ไว้พี่ท็อปก็จะโพสต์ไว้ นี่อันนี้อย่างแวนดีนี่โอ้โหตารางเยอะมากนะตารางเยอะมาก ก็ประมาณนี้นะครับ อันเก่าๆนี่ไม่ต้องเลื่อนขึ้นไปดูนะครับไม่ต้องเลื่อนขึ้นไปดู นะฮะ เดี๋ยวดูอัปเดตปัจจุบันดีกว่านะครับดูอัปเดตปัจจุบันโอเค ตามนี้นะมีอะไรไม่เข้าใจก็สามารถทักคุยในช่องแชทโลกตรงนี้ได้เลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ตามนี้เลย ใครพร้อมแล้วก็กดสมัครนะครับลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม โอเคก็โพสต์ดึกหน่อยอะ น่าจะโพสต์ตอนเช้าแหละนะครับเดี๋ยว จบคลิปนี้ก็น่าจะโพสต์ตอนเช้านะฮะ ใครสมัครทันก็รีบสมัครนะครับมีเวลาสมัครอีก5วันนะครับพี่ท็อปจะปิดสมัครประมาณ4ทุ่มนะ4ทุ่มของวันศุกร์ที่24นะครับถ้าหากว่าไม่มีใครแบบสมัครแล้วนะครับ4ทุ่มก็จะปิดสมัครเลยก็จะได้ไป รวบรวมรายชื่อนะครับผมจับ ดูตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับโอนเงินถูกต้องหรือเปล่ามุมกล้องโอเคหรือยังนะครับผมก็ จะโพสต์ประกาศรายชื่ออัปเดตเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับสมัครเสร็จแล้วทักมาถามด้วยว่าผมสมัครสำเร็จหรือยังหรือจะรอดูอัปเดตตารางนะครับพี่ท็อปก็จะอัปเดตตารางให้อยู่แล้วว่าใครสมัครขึ้นมาแล้วบ้างนะครับซึ่งจะอัปเดตประมาณวันพฤหัสแหละวันพุธวันพฤหัสก็จะอัปเดตรายชื่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับอ่านกติกาให้ครบถ้วนนะครับก่อนที่จะสมัครนะครับจะได้ไม่ต้องมาโกรธเคืองกันทีหลังนะครับว่าอุ้ยกติกามันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เห็นเหมือนที่อื่นที่ผมเคยแข่งเลยนะครับก็รบกวนอ่านกติกาด้วยนะครับเพราะแต่ละที่นะแต่ละแห่งก็มีกฎกติกาเป็นของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ท็อปนะครับจาก RZIM Card Capital ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างมานะครับหรือว่าจะ inbox มาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับหรือเข้า Discord มานะครับมาแบบพิมพ์ช่องโล่งนะครับมาสอบถามเลยนะครับเดี๋ยวก็มีน้องๆใจดีนะครับ ตอบนะครับหรือว่า inbox นะครับมันก็จะมีขาประจำแหละครับที่สมัครแข่งอยู่ทุกเดือนทุกเดือนนะครับผม อ๋อเกือบลืมไปเลยของรางวัลแข่งนะครับก็เดี๋ยวปิดคลิปนี้ก็ให้ชมของรางวัลแข่งเลยแล้วกันนะครับลาไปก่อนด้วย